ก็สวัสดีครับ พี่โชค พลัดถิ่นครับวันนี้มา บ้านเซิมกันนะครับ มาดูบรรยากาศบ้านเซิมมากครับมาตลาดครับก็เห็นบรรยากาศเขาเจริญดีก็อยาก จะให้ พวกเราได้เห็น บรรยากาศ ท้องที่ ที่อื่นบ้างโดยที่ไม่ใช่ที่ของเราที่บ้านเรา ก็เขาเป็นยังไงการอยู่การ ใช้ชีวิตกันเป็นยังไงเขาจะดีกว่าเราไหม หรือเขาดีกว่า เยอะ ก็แล้วแต่พิจารณา แต่ผมเห็นแล้วว่า เขา หมู่บ้านเขาเจริญดี ก็ส่วนใหญ่ผมเห็น มีธนาคารก็มี ร้านขายของอะไรเหมือนเหมือนกับ ซื้อซื้อสินค้าอะไรก็ ร้านใหญ่ๆเยอะเลยที่นี่ ยกเว้นอย่างเดียวคือไม่มีก็คือ เซเว่น ไม่มีแค่นั้น แล้วการ คมนาคมที่นี่ก็สะดวกดี มีทั้ง สายตั๋วไปกรุงเทพไประยองชลบุรีอะไรมีหมดที่นี่ ดีครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับดูบรรยากาศเอานะครับ แต่บรรยากาศก็ตอนนี้ก็อากาศเริ่ม ร้อนนะครับกลางวัน กลางวันร้อนเช้านี่ หนาวอากาศเย็น มี สองบรรยากาศและอากาศตรงนี้ พอดี แฟนก็ใกล้จะเสร็จแล้ววันนี้พอดีมา ส่งของ ไปให้พวกเขาเครื่องสำอาง พอดีที่นี่ก็รับ ส่งของเนื้อของ เคอรี่ เคอรี่อะไรเนี่ย แต่ว่าส่งเคอรี่เนี่ยไว ไม่เหมือนของ ลาซาด้าอะไรนะช้า ใกล้จะเสร็จแล้วเหมือนกัน พอดีก็อากาศร้อน ที่นี่ ตำเขตตำบลบ้านเซิมนี่เจริญเจริญมากเจริญป่า ที่ บ้านเก่าที่ที่ผมอยู่ ที่หนองเสืออีก หนองเสือยังไม่ เป็น อำเภอที่ยังไม่ค่อยเจริญไม่เจริญเท่าไหร่ ที่นี่เจริญกว่าเยอะ บ้านเซิมมีเจริญกว่า แล้วการเข้าคมนาคมเขาก็ดีกว่าเยอะดีกว่าที่หนองเสือเราเยอะ หนองเสือเราก็ ดีตรงที่มีน้ำใช้อะไร การเกษตรอะไร ได้เปรียบกว่าเขาตอนนี้ทางนี้คือทางนี้คือ ได้เปรียบเขาเรื่องคมนาคมอะไรแล้วแล้วก็ การท่องเที่ยวอะไรก็ดีกว่าเรา เยอะเลยอะ